สวัสดีครับผมผมต้นนะฮะหรือในเพจเด็กน้อยขายฟอร์ดนะครับผม ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่หน้าศูนย์สีนะครับผมฟอร์ดนิวล่าเซลล์สมุทรปราการนะครับผมอ่ะวันนี้ต้นจะพาลูกค้ามาดูนะฮะในส่วนของตัวรถที่กำลังยอดฮิตอยู่ในตอนนี้นะครับผมนี่เลยครับผมเป็นตัวสีแดงคันนี้ ตัวนี้นะครับครับคือรุ่น สี่ประตูครับผม เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ธรรมดาผมราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผม ตอนนี้แต่งแบบนี้ครับผมด้วยตามสไตล์ของลูกค้าลูกค้าท่านนี้นะฮะโหน่ารักมากครับลูกค้าอยู่ประเทศเกาหลีนะฮะมีความอยากได้ครับเขาจะกลับมาไทยนะครับผมเลยสั่งของแนวติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ต้นจะพามาดูครับว่าติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้างครับเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกครับส่วนแรกเลยครับบอกเลยครับว่าตัวนี้ติดตั้งในส่วนของตัวกระจังหน้าของเป็นรูปม้ามาสแตงนะครับผมตัวนี้พร้อมกับด้วยไฟหรี่เขาสามสามดวงนี้ไปเลยนะครับอืม อ่าและที่สำคัญนะครับผมตัวนี้ครับกันชนฮะตัวนี้เป็นกันชนของ Hamer นะครับผมซึ่งตอนนี้ลูกค้าบอกอยากได้แบบนี้เลยครับที่เรามีแถมตรงห่วงให้ครับที่สามารถใช้งานได้จริงนะฮะนี่มีการแข่งด้านล่างครับพร้อมปีกเขาสีแดงนะครับผมจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะฮะทั้งไม่ว่าจะห่วงแดงตัวปีกแดงนะครับผมอ่านะครับแล้วดูด้านบนนะฮะเป็นสกู๊ปนะครับผมสกู๊ปทรงฟิตนะฮะซึ่งตัวนี้จะเป็น สี two-tone นะครับผมตัวดำแดงและแดงนะครับผมแต่ตัวอยากได้เป็นตัวแรดนะฮะตัวนี้ครับผมก็เป็นไหมฮะลงตัวกันทีเดียวครับผมอ่ะ เรามาดูความยิ่งใหญ่ของตัวรถคันนี้อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งลูกค้าบอกเลยว่าล้อสิบ สิบแปด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเล็กไปครับลูกค้าบอกว่าผมขอยี่สิบได้ไหมได้ครับผมเลยจัดให้ครับผมตัวล้อนี้ครับขนาดยี่สิบนิ้วครับผมพร้อมด้วยยางมอนเตอร์นะครับผมแล้วก็ตัวโช้คเรายกสูงให้อีกสองนิ้วครับผมเพื่อการการติดนิดนึงนะครับ เป็นไงครับนี่ครับติดตั้งในตัวของคิ้วล้อฮะขนาดหกนิ้วหมุดไปด้วยครับผมให้มันคงอ่า ใกล้เคียงกับตรงกันชนหน้าครับผมมายังไม่พอครับผมชุงชุดแตก Hamer นะฮะ นี่มาดูครับเราติดตั้งตรงนี้ให้ครับของเดิมมันเรียบไปครับติดตั้งตัวนี้ครับผมกันบันไดข้างนะครับผม Hamer ตัวรุ่นใหม่ครับตัวนี้นี่ครับมีอักษรตัว H และ Hamer อยู่ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าทรงเขาตัดคมให้มันแบบปาดเปรียวมากนะครับผมอ่า อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับว่าตาแต่งตามสไตล์ของลูกค้านี่ลูกค้าพี่ครับผมเป็นคนที่ชอบลูฟี่มากครับผมผมเลยตัดสติ๊กเกอร์ตรงนี้ให้ครับผมคำว่าลูฟี่นี่ฮะลูฟี่สองอ่า งงใช่ไหมครับว่าลูฟี่คืออะไรนะครับก็คือตัวการ์ตูนนะฮะที่เราสลัดนี่นั่นก็นี่ครับไอ้รู้ว่ามีหัวกะโหลกตัวของตัวลูฟี่มาให้นะฮะ เป็นไง บอกพี่ขออะไรมาผมจัดให้ได้ครับผมนี่แล้วเราพร้อมติดตั้งนะฮะในส่วนของตัว roll bar แขนยาวตรงนี้ครับผมแขนยาวเป็นเลยครับผมนี่ใช้งานได้จริงครับ อ่า มาเรามาดูครับผมในช่วงท้ายนะครับผม อ่ะลูกค้าบอกว่าจะถูกจะแพงแดงครับนี่ครับฝาท้ายครับก็ฝาท้ายตรงนี้ครับเป็นตัว two-tone เหมือนกันครับผมตัวพื้นสีดำนะฮะตัวอักษร Ford F O R D นะครับผมที่เป็นตัวอักษรสีแดงนะครับผม เราแล้วมีการติดตั้งเพิ่มเติมนี่ครับผมกันชนท้ายครับเป็นเหล็กของ Hamer ครับผม นี่พร้อมด้วยห่วงไปเลยครับนี่แน่นอนครับอันนี้เป็น Hamer ของแท้แน่นอนครับผมแล้วก็รอการที่ลูกค้าเผื่อจะติดตั้งตัวลากจูงอีกทีนึงครับ อ่า ครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับผมกับชุดแต่งตัวนี้ครับผมถ้าลูกค้าอยากได้ยังไงบอกต้นได้ครับผมผมจัดให้กับลูกค้าได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นชุดเหล็กแบบไหนหรือจะต้องแต่งแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หรือ Hamer ก็ได้นะครับผม ครับสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมอยากได้แต่งแบบนี้ครับหรือต้องการแต่งแบบไหนตามใจลูกค้าได้ครับผมสามารถติดต่อต้นได้นะครับผม ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผม ขอบคุณลูกค้ามากนะครับผมที่วันนี้ครับลูกค้าได้ดูติดตามชมจนจบคลิปเลยนะครับว่าแต่งแบบไหนยังไงและยังไงโอกาสหน้านะครับผมต้นนะฮะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวรถอีกรุ่นต่อไปคอยติดตามชมกันนะครับผมที่ได้ที่เด็กน้อยขายฟอร์ดครับผมครับสวัสดีครับ